ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยไทย
วันสำคัญของไทยวันนี้เสนอ วันงดสูบบุหรี่โลก 31 พฤษภาคมของทุกปีนะคะ ถือเป็นวันงดสูบบุหรี่โลก วันสร้างความตระหนัก รู้ถึงประโยชน์ของการเลิกสูบบุหรี่ค่ะ และผลกระทบของการสูบบุหรี่ WHO กำหนดธีมวันงดสูบบุหรี่โลกปี 2567 นี้คือ ปกป้องเด็กจากการแทรกแซงของอุตสาหกรรมยาสูบ ส่วนในประเทศไทยนะคะ ธีมงานงดสูบบุหรี่โลกวันนี้ก็คือคำว่า ร่วมปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้า ที่มาของวันงดสูบบุหรี่โลก เริ่มขึ้นครั้งแรกนะคะ ในปีพุทธศักราช 2530 โดยทางองค์การอนามัยโลกนะคะ ได้เล็งเห็นถึงอันตรายและโทษของการสูบบุหรี่ค่ะ จึงได้มีมติเกี่ยวกับการลดใช้ยาสูบหรือบุหรี่นี้เองค่ะ เนื่องจากเป็นสาเหตุสำคัญของการป่วยและการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจึงได้มีการกำหนดให้วันงดสูบบุหรี่โลกนี้ ตรงกับวันที่ 31 พฤษภาคมของทุกๆปีค่ะ เพื่อให้ประชาชนนะคะได้ตระหนักถึงโทษของบุหรี่ ทั้งนี้ค่ะ งานวันงดสูบบุหรี่โลกครั้งแรกเริ่มจัดครั้งแรกนะคะ ในวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2531 ค่ะ สัญลักษณ์ของวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะ ก็คือ ดอกลีลาวดีหรือดอกลั่นทมนั่นเองค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของวันงดสูบบุหรี่โลก ซึ่งหมายถึงการขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวเรา ดอกลีลาวดีนะคะ เป็นดอกไม้ที่มีความหมายว่า การมีแต่ความสุข ชื่อดั้งเดิมนั้นคือ ชื่อว่าดอกลั่นทมค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนนะคะ ทุกคนจะเข้าใจว่าเป็นดอกไม้อัปมงคล ไม่นิยมที่จะปลูกในบ้านนะคะ แล้วเวลาปลูกก็จะมีแต่ความทุกข์ แต่ถ้าศึกษาด้านภาษาจริงๆนะคะคำว่าลั่นทม เป็นคำที่ผสมค่ะ จากคำว่าลั่น กับคำว่าทมมารวมกันค่ะคำว่าลั่นนะคะ มีความหมายว่า ละทิ้ง หรือว่าเลิกค่ะ ส่วนคำว่าทมนะคะ จะมีความหมายว่า ความระทม เราก็จะรวมความหมายของดอกไม้ประจำวันงดสูบบุหรี่โลกได้ดังนี้ค่ะ ดอกลั่นทมก็จะหมายความว่าการละทิ้งความระทม ความเศร้าหมองต่างๆ นั่นก็คือทำให้เรามีความสุข มีความสดใส และพอใกล้จะถึงวันที่ 31 พฤษภาคมของทุกๆปีนะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อกระตุ้นเตือนให้ผู้สูบบุหรี่ที่พยายามที่จะเลิกสูบบุหรี่ ทั้งหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานสาธารณสุขทุกแห่ง ร้านอาหารต่างๆนะคะ ตลอดจนหน่วยงานที่มีความสนใจ ได้ร่วมกันรณรงค์ให้เลิกสูบบุหรี่ค่ะ ทำให้การสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะ จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เนื่องจากเป็นการเน้นย้ำถึงความเสี่ยงด้านสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับการใช้ยาสูบ โดยเฉพาะสำหรับเยาวชน ตลอดจนเพิ่มความตระหนักรู้เกี่ยวกับความสำคัญของนโยบาย ที่มีประสิทธิภาพในการลดบริโภคยาสูบค่ะ ร่วมป้องกันเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้า เนื่องจากสถานการณ์บุหรี่ไฟฟ้าที่ทะลักเข้าสู่ประเทศไทยนะคะ กำลังเป็นปัญหาใหญ่เลยทีเดียวค่ะ คำขวัญวันงดสูบบุหรี่โลกของประเทศไทย พุทธศักราช 2567 นะคะ จึงมุ่งเน้นไปถึงเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าโดยตรงค่ะ ข้อมูลจากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะคะ ได้ระบุไว้ว่าการแก้ปัญหาสุขภาพจากบุหรี่ไฟฟ้า และบุหรี่ปกตินะคะ จะต้องให้เห็นความสำคัญในการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องใน2เรื่องด้วยกันค่ะ ข้อ 1 การช่วยเหลือผู้ที่ติดบุหรี่แล้วให้เลิกสูบบุหรี่ค่ะ และข้อ 2 การรณรงค์ป้องกันไม่ให้เยาวชนไปเสพติดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ จากการสำรวจสถานการณ์การสูบบุหรี่ของเด็กและเยาวชนนะคะ สำนักงานสถิติแห่งชาติ พุทธศักราช 2564 ได้พบว่าจำนวนประชากรอายุ 15 ปีขึ้นไป ทั้งสิ้น 57 ล้านคนด้วยกันค่ะ เป็นผู้สูบบุหรี่ 9.9 ล้านคน หรือร้อยละ 17.4 เลยทีเดียวค่ะ โดยกลุ่มอายุ 25-44 ปีนะคะ มีอัตราการสูบบุหรี่สูงสุดเลยค่ะ คือร้อยละ 21.0 ข้อมูลการสำรวจนะคะ ยังพบอีกว่าร้อยละ 60.8 ของนักสูบหน้าใหม่ค่ะ เป็นผู้ที่มีอายุระหว่าง 15-19 ปีเองค่ะ สูงถึง 950,000 คน ซึ่งในจำนวน 10 คนที่ติดบุหรี่ 7 คนนะคะ จะเลิกไม่ได้ตลอดชีวิตค่ะ ส่วนอีก 3 คนนะคะ อาจจะเลิกได้นะคะ แต่จะติดบุหรี่เฉลี่ยกว่า 20 ปีเลยทีเดียวค่ะ จำนวนตัวเลขเหล่านี้นะคะ ยังไม่นับรวมการสูบบุหรี่ไฟฟ้าที่มีแนวโน้มสูงขึ้น จากกลยุทธ์บริษัทบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า รวมถึงเครือข่ายผู้จำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า ที่พยายามจะโฆษณาหลอกล่อเด็กและเยาวชน และที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือค่ะ แนวทางการสูบบุหรี่ค่ะ กลับสูงขึ้นในกลุ่มเยาวชนและสตรีค่ะ ทั้งนี้นะคะ เนื่องจากบริษัทบุหรี่ค่ะ ได้พัฒนาเทคนิคการตลาด รวมทั้งมีผลิตภัณฑ์ยาสูบชนิดใหม่ๆออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อหาลูกค้ารายใหม่จำนวนอย่างน้อย 100,000 คนในแต่ละปีค่ะ ทดแทนผู้สูบบุหรี่ที่เลิกสูบบุหรี่หรือเสียชีวิตไปค่ะ และจากสถิติที่พบว่ากลุ่มเยาวชน 15-18 ปีนะคะ หรือน้อยกว่านี้นะคะ มีแนวโน้มที่จะเข้าสู่วงการเสพติดบุหรี่ค่ะ ดังนั้นนะคะ การป้องกันนักสูบหน้าใหม่จึงเป็นมาตรการที่สำคัญมากๆค่ะ และจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะต้องมีครู ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในการปลูกฝังค่านิยมที่ไม่สูบบุหรี่ ทัศนคติที่ถูกต้อง และสร้างการเห็นคุณค่าในตัวเองให้แก่เยาวชน ที่จะทำให้เยาวชนนะคะ ไม่ไปสูบบุหรี่ไปตลอดชีวิตค่ะ 12 เหตุผลที่ต้องกันบุหรี่ไฟฟ้าออกจากเด็กและเยาวชนค่ะ 1. บุหรี่ไฟฟ้ามีนิโคติน สารเสพติดตัวเดียวกับบุหรี่ธรรมดาค่ะ จะนำไปสู่การเสพติดนิโคติน ติดแล้วเลิกยากค่ะ และส่วนใหญ่ร้อยละ 75 จะติดไปตลอดชีวิต 2. นิโคตินจัดเป็นสารพิษที่ถูกกฎหมาย โดยกฎหมายควบคุมยาพิษในหลายประเทศ ในอดีตนะคะ นิโคตินถูกใช้เป็นยาฆ่าแมลง ในปัจจุบันกฎหมายห้ามใช้ไปแล้วค่ะ 3. ในไอบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า มีสารก่อมะเร็ง โลหะหนัก และสารเคมีอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ ที่ยังไม่รู้ว่าจะส่งผลต่อร่างกายอย่างไรในระยะยาว 4. บุหรี่ไฟฟ้าทำให้หลอดเลือดตีบ ตับแตก ตาย อันตรายต่อเนื้อเยื่อของทางเดินหายใจและปอด มีรายงานว่าวัยรุ่นที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าติดต่อกันนะคะ ทำให้มีอาการปอดอักเสบรุนแรงจนเสียชีวิตได้ค่ะ กล้ามเนื้อหัวใจตายจากการขาดหลอดเลือดไปเลี้ยงในคนอายุน้อยๆค่ะ 5 นะคะ ควันของบุหรี่ไฟฟ้า ทั้งมือ 1 มือ 2 และมือ 3 มีผลต่อการพัฒนาทางสมองของทารกในครรภ์ ทำให้มีความผิดปกติของระบบประสาท เป็นโรคสมาธิสั้น น้ำหนักแรกเกิดน้อย โดยเฉพาะสมองที่กำลังพัฒนาของเด็กและเยาวชนถึง 25 ปี ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของสมองลดลงมากกว่าเด็กที่ไม่สูบ 3-4 เท่าเลยทีเดียวค่ะ 6 ค่ะ ร้อยละ 53 ของวัยรุ่นที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า มีภาวะซึมเศร้า เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายค่ะ ข้อ 7 บุหรี่ไฟฟ้าทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรหัสพันธุกรรมของเซลล์ ที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์มะเร็งได้ บุหรี่ไฟฟ้าทำให้เกิดมะเร็งปอดในหมู่ทดลองมาแล้วค่ะ ข้อ 8 ค่ะ องค์การอนามัยโลกกำหนดการเสพติดนิโคตินไว้ว่า เป็นโรคพึ่งพานิโคติน คนที่เลิกเองไม่ได้นะคะ ต้องได้รับการรักษาจากบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ข้อ 9 นิโคตินมีผลต่อสมองของวัยรุ่น ทำให้พร้อมที่จะรับและเสพติดสิ่งเสพติดอื่น เช่น แอลกอฮอล์ เฮโรอีน โคเคน กัญชา เพิ่มขึ้นอีกหลายๆเท่าค่ะ ข้อ 10 เด็กและเยาวชนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้านะคะ มีความเสี่ยงที่จะเปลี่ยนไปสูบบุหรี่ธรรมดามากกว่าผู้ที่ไม่ได้สูบ ถึง 2-3 เท่าเลยทีเดียวค่ะ ข้อ 11 นะคะ WHO ประเมินว่าควันบุหรี่มือ 2 และ 3 ฆ่าชีวิตเด็กทั่วโลกมากถึง 65,000 คนต่อปี การสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่า ร้อยละ 23.7 ของคนสูบบุหรี่ในบ้าน ทำให้เด็กได้รับควันบุหรี่มือ 2 และ 3 ในบ้านค่ะ ข้อ 12 ค่ะ อังเดร คาลานโซพอส อดีต CEO นะคะ ที่ขายบุหรี่ไฟฟ้าพูดว่า นิโคตินเสพติดและอันตราย โดยเฉพาะวัยรุ่น ผมมีความชัดเจนเกิดขึ้นกับลูกๆของผม อย่าใช้ผลิตภัณฑ์ใดๆที่มีนิโคติน อันตรายบุหรี่ไฟฟ้าต่อร่างกายค่ะ ระบบหายใจ ระยะสั้น ทำให้เกิดโรคหอบหืด โรคภูมิแพ้กำเริบ โรคปอดอักเสบที่สัมพันธ์กับบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ส่วนระยะยาวนะคะ ทำให้เกิดอัตราการเปลี่ยนแปลงสารพันธุกรรม สมรรถภาพปอดเสื่อมถอย ปริมาณปอดลดลงและก่อให้เกิดมะเร็งปอด ระบบประสาท ส่งผลต่อระบบประสาทของเด็กและเยาวชนในทุกช่วงอายุ ส่งผลเสียต่อสมาธิ ความจำ ความคิด วิเคราะห์ การควบคุมอารมณ์ และการพัฒนาระบบประสาทและสมอง ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคซึมเศร้า หัวใจค่ะ น้ำยาในบุหรี่ไฟฟ้านะคะ เป็นสารพิษร้ายแรงค่ะ มีรายงานจากการกินน้ำยาสูบบุหรี่ไฟฟ้า โดยเข้าใจนะคะว่าอาจจะคิดว่าเป็นขนม ทำให้หยุดหายใจ หัวใจหยุดเต้น และเสียชีวิตค่ะ ประมาณ1ใน4ของเด็กที่เสียชีวิตนะคะ จากโรคไหลตาย ในประเทศอังกฤษมีผู้ปกครองสูบบุหรี่ค่ะ ขอบคุณข้อมูลนะคะ จากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ สสส WHO แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ กับวันสำคัญของไทย สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยๆด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ